EP 6 หลักหน่วย สูตรลับ บนอย่างเดียว จับคู่กับหลักสิบคันธรัตน์เดินดี เดินยาว 1 มิถุนายน 68 สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาเจอกันในคลิปนี้ แอดมินมีแนวทางมาฝาก เป็นแนวทางเด่นบนสูตรลับ เน้นที่หลักหน่วยบน จับคู่กับเด่นหลักสิบคันธรัตน์ หลายท่านรอคอยให้แอดมินนำเอามาลงช่อง เพื่อจะได้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ก่อน และก็แนวทางของสูตรลับเข้าดีทุกงวด เน้นที่หลักหน่วยไว้ก่อนเลยนะคะ ช่วงนี้กำลังเดินดี รีบเก็บเกี่ยวไว้ก่อนเลยค่ะ สถิติ 12 งวดติด เอาละค่ะสำหรับงวดนี้ 1 มิถุนายน สูตรลับงวดนี้ได้เลขเด่น 2 8 1 6 เป็นเลขเด่นบน ให้เน้นที่หลักหน่วยบนนะคะ จับคู่กับหลักสิบบนคันธรัตน์ สถิติผลงานให้เข้าหลักสิบบนมา 14 งวด สำหรับคันธรัตน์งวดนี้ 1 มิถุนายน ได้เลขเด่น 8 5 2 7 9 6 จับคู่กันได้ 2 ตัวบนตัวตรง 24 หาง มีเลข 21 22 26 28 51 52 56 58 61 62 66 68 71 72 76 78 81 82 86 88 91 92 96 และ 98 แคปหน้าจอเก็บไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วค่อยหาเลขเด็ดที่ชอบมาเทียบมาตัดอีกทีนะคะ ผลงานล่าสุด 16 พฤษภาคม หลักสิบคันธรัตน์มีเลข 0 1 4 7 5 2 จับคู่กับหลักหน่วยสูตรลับ 3 5 2 9 จับคู่ได้ 2 ตัวบนตัวตรง 24 หาง ผลรางวัลออก 309 และ 2 ตัวท้ายออก 87 ปรากฏว่าเข้า 09 ตัวตรงเลยค่ะ นี่ก็คือคลิปที่ทางช่องได้นำเสนอในงวดที่แล้วค่ะ เอาละค่ะ มาดูสูตรลับชี้ทางรวยปลดหนี้ ชนิดจับคู่ 2 ตัวของสูตรลับ สูตรนี้ก็เดินดีเดินมาอย่างยาวนาน 12 งวดซ้อน ให้มา 20 หาง มาได้ทั้งบนและล่าง และตัวกลับด้วยนะคะ สำหรับงวด 16 พฤษภาคม ผลรางวัลออก 309 ให้ถูกที่เลขคู่ 90 เข้าที่ตัวกลับนั่นเองค่ะ สำหรับงวดใหม่นี้ 1 มิถุนายน ชุดชี้ทางรวยปลดหนี้ ได้แก่เลข 21 24 26 28 20 81 84 86 88 80 10 11 15 17 19 60 61 65 67 และ 69 ปิดท้ายคลิปนี้กันด้วยแนวทางเซียนลุน สำหรับงวด 2 พฤษภาคม ผลรางวัลออก 388 เข้าชุด 3 ตัวตัวกลับ 883 คนที่ตามก็รวยรับทรัพย์กันไป คนที่ไม่ตามก็เพราะเลขเยอะไปหน่อย อันนี้โชคลาภก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ สำหรับงวด 16 พฤษภาคม เซียนลุนให้เด่น 8 และเด่น 9 เข้าแค่เลขเด่น จับคู่ 2 ตัว 3 ตัวไม่เข้านะคะ สำหรับงวดใหม่นี้ 1 มิถุนายน แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนลุน ให้มาแล้ว เด่นที่เลข 9 และ 0 จับคู่ 2 ตัวบน 59 69 05 06 61 65 และ 0 และจับคู่ 2 ตัวล่าง 81 82 98 78 92 เซียนลุนให้เน้นหลักร้อย 3 9 0 จับ 3 ตัวจะได้ 305 306 359 396 059 096 906 และ 905 นี่ก็คือแนวทางของเซียนลุนค่ะ อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ และก็ขอขอบคุณ คุณแม่ คุณพ่อ คุณพี่ FC ที่ให้การสนับสนุนช่องด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ